ผมสิงห์อุดรกอซอยตันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีรักมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุดร
อยู่ที่นู่นเลยเนาะ มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมมาที่นู่น
ก็มี จอพิทยามีนิวจองหวนแล้วก็มี
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันอืม
น้องๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับอิทธิพล
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมันต่อยเข้ามาปะ
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็สไตล์คล้ายๆกันครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปแล้วดูแก้ไขตรงนั้นนะเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ครับ ต่อที่ราชดำเนินครับ
ได้วันนั้นเราเจอกับ
พี่จอมโหดครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้น็อกครับ
ไปพลาดใช่ป่ะวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดเนี่ยครับ
อ๋อเวทเดิม เหมือนกับวันนี้ให้กลับมาแจ้งเกิด
ครับ
คิดว่าวันนี้แจ้งเกิดได้ไหม
ก็หวังจะแก้เกิดครับ
อืมอย่างเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มาเกินจุดสี่ครับ
อ๋อสบายสบาย
ครับ
คือเดี๋ยววิ่งยืดกล้ามเนื้อนิดนึง
ครับ
เนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ร้อยครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าวันนี้พร้อมแจ้งเกิดทันทีเลย
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ประมาณร้อยกว่าไฟครับ
ร้อยไฟต์นะเราคนจังหวัด
นครราชสีมา
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็วันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เอาชัยชนะกับโคราชครับ
ครับผมมากน้องชาย